สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จัด รถ7ที่นั่งนะครับมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ตัวนี้ใครไม่ทันคันที่แล้วมานะครับคันนี้ให้ไวเลยนะครับ Isuzu Mu-7 นะครับคนพลาดไปหลายคนนะครับ วันนี้เอามาขายแล้วนะครับเป็น Isuzu Mu-7 ปี 2005 นะครับตัวท็อปสุดเป็นเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้นะครับขับ 2WD นะครับออโต้ดีเซลนะครับตัวนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับ ขับใช้งานทางไกลได้สบายนะครับผม test มาให้แล้วนะครับ ขับมายาวๆเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับรถขับดีมากช่วงล่างแน่นนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับเอกสารครบ ภาษีไม่ขาดต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งให้นะครับ 199,000 เท่านั้นนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับภายในสะอาดหมดเลยนะครับกระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับและภายในกว้างมากเลยนะครับมีแอร์หลังเป็นแอร์ราวด้านบนนะครับ แอร์หลังครบหมดนะครับ ภายในสะอาด ใครสนใจนะครับดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง7หมู่บ้านวิมานแก้ววิวนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถเรามีบริการจัดส่งนะครับโอนมัดจำมาไม่มีโกงนะครับ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเกียร์ออโต้ เลขไมล์ประมาณ 150,000 กิโลเมตรนะครับ Airbag ABS นะครับ ภายในสะอาด 199,000 นะครับราคานี้ถูกมากเลยนะครับ ใครสนใจนะครับมาเลยนะครับ 199,000 ดูรถได้ที่วิมานแก้ววิวนะครับ ลำลูกกาคลอง7นะครับ มีบริการส่งต่างจังหวัดนะครับรถขับดีมากเลยนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ 3,000 นะครับเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับคอมมันเร็ว ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ใครหารถ7ที่นั่งอยู่นะครับมีให้เลือกหลายค่ายนะครับหลายราคาใครสนใจมาได้เลยครับผม 199,000 นะครับติดต่อ 094-047-7970 ครับผม